แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot ไกด์ไลน์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วงนี้คุณอาจจะคิดหวังอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่มันยังไม่ถึงเวลาที่คุณจะได้ คุณยังต้องภาคเพียร ขยัน ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา และบางครั้งมันเหมือนคุณไม่ได้อะไรสักทีกับสิ่งนั้น เหมือนมีชะตาอะไรที่มันบดบังโอกาสของคุณอยู่ วิบากกรรมเก่าๆ ผู้คนที่เข้ามาทำให้คุณยิ่งเหนื่อยเพิ่มเข้าไปอีก ความสัมพันธ์ที่มีรักตัวเลือกอยู่เรื่อยๆ หรือว่าปัญหาการเอาชนะการถกเถียงกันไม่จบไม่สิ้น เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เตือนว่าให้คุณมีพลังงานที่บวกเข้าไว้นะคะ อย่าบวกกันนะ หมายถึงให้มี energy ที่ดีค่ะ ให้เวลาให้ความสำคัญกับคนที่คุณรัก แม้ว่าจะยังไม่มีสถานะหรือยังไม่มีโอกาสในการ commitment ที่ชัดเจน ขอให้คุณให้ความสำคัญกับการให้เกียรติ การอยู่ด้วยกันเท่าที่คุณรู้สึกว่าคุณจะญาติดีต่อกันได้นะคะ มันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะเราไม่รู้ว่าจะจากกันเมื่อไหร่นะคะ